คลิปในวันนี้นะครับพี่ฟรีโต๊ดจะมาช่วยพี่น้ำหวานด้วยการแปลงร่างเป็นพี่น้ำหวานจากโลกอนาคตในปี อะไรไม่รู้อะไปดูคลิปกันดีกว่ายะ
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม
お楽しみはこれからだ。
ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็
俺だけの時間だぜ。
ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่องโฟกัสซี่เนาะ
โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 24ชั่วโมงเองนะ
ทุกคนกันด้วยนะครับโยโย่ วันนี้อยู่กับผมฟรีโตสเอง
คือวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยนะคะ ทุกคนโหซึ่งหวานแบบว่าขาดหายจากการลงไปนานมากทุกคนก็คือ
โอ้ย โอ้ยอ๋อคือหายจากการลงคลิปไปนาน
หวานจะมาบอกว่าหวานช่วงนี้หวานเข้าเรียนแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งหวานยังแบบว่าปรับเวลานอนเวลาลงคลิปยังไม่ได้นะคะทุกคนก็
อ๋อเข้าเรียน อ๋อเข้าเรียนอาจจะลงคลิปไม่ค่อยได้
หวานจะพยายามลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะก็ขออภัยจริงๆนะคะ
<laughs> เราต้องทำน้ำเสียงกันด้วย
แต่ว่าหวานจะกลับมาลงคลิปแล้วค่ะทุกคนยี่ดีใจกันไหมทุกคนคิดถึงหวานกันไหมอ่ะหวานคิดถึงน้องๆที่แบบมาคอมเมนต์ให้หวานมากเลยทุกคนงั้นก็วันนี้นะคะ
ผมก็คิดถึงคนดูทุกคนนะครับทุกคน
จะมาเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนซึ่งหวานมั่นใจมากครั้งนี้ว่าการจะไม่มาแกล้งเราแน่ๆเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน
ก็ให้วิวตกมากทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วย เพราะอะไร
เมื่อกี้การเพิ่งทักมานะคะ ทุกคนว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอบก่อนแอบก่อน
หวานเขาไปข้างนอกนะ จะไปกินข้าวแบบว่ากลับประมาณแบบว่าเที่ยงคืนหรือว่า5
แอบก่อนแอบก่อน นี่เดี๋ยวพี่หวานเห็น
ทุ่มอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวจะเอาแชทขึ้นให้ดูนะคะปิ้งนี่ค่ะทุกคน
มัน คือการหลอกมันคือการหลอกหวาน
งั้นวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะแบบว่ามาเอาชีวิตรอดแบบสบายใจเลยทุกคนแบบสบายใจเฉิบเลยไม่มีคนแกล้งแล้วทุกคนหวานจะได้แบบว่ามาสร้างบ้านแล้วก็ลงเหมืองให้น้องๆดู
มันคือการหลอกว่าเราไปกินข้าว โอเคเดี๋ยวผมจะล่องหนแล้วกันในเมื่อหวานหลงกลมุกไปกินข้าวของเรานะครับ ก็วันนี้ผมจะมาช่วยหวานในการแปลงร่างเป็นหวานอีกคนหนึ่งนะทุกคน
ดีใจจังเลยแบบว่ามีน้องๆมาคอมเมนต์นะคะทุกคนว่า
ก็คือเป็นหวาน
พี่หวานหนูอยากให้พี่แบบเอาชีวิตรอดแบบปกติบ้างอ่ะแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำฟาร์มทำสวนสร้างบ้านลงเหมืองอะไรเงี้ยก็วันนี้นะคะ
ในโลกคู่ขนานนะครับ อ๋อ
พี่จะมาทำให้ดูแล้วนะคะ ทุกคน น้องๆจะต้องภูมิใจในตัวพี่
ทำไมต้องหัวเราะกันด้วย
แต่ว่านะคะ ทุกคนการก็อาจจะโกหกเราเหมือนครั้งก่อนก็ได้เพราะว่าแต่ก่อนนะคะ การก็เคยบอกว่าแบบจะออกไปข้างนอก แต่ก็กลับมาแกล้งเราอยู่ดีทุกคน ซึ่งถ้าหวานเจออะไรแปลกๆนะคะ
โอ้โหเขาขอโทษแกนะเขาขอโทษเดี๋ยวเขากอดแกหน่อย
ทุกคน น้องๆก็ ต้องมาช่วยหวานสังเกต ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยก็นะคะทุกคนถ้าน้องๆเห็นอะไรที่ผิดสังเกตน้องๆก็ช่วยหวานดูหน่อยนะคะตอนนี้เราจะมาทำโต๊ะคราฟกัน
เว้ย นี่ครับ อย่างแรกคือไม่ผิดสังเกตนะครับมันคือการกอดนะครับเดี๋ยวเขากอดแกหน่อยกอดแกกอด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 
แล้วก็จะไปทำ ต้องมาช่วยหวานต้อง
ไม่ผิดสังเกตนะครับ
ที่ขุดหินแล้วก็ไปทำที่ขุดไม้นะคะทำที่ขุดหินก่อนแล้วกัน
ผมจะขี่ไม้เอ้ยขี่สัตว์อะไรดีผมอยากขี่ตัวอะไรสักตัวหนึ่ง
นี่ ไหนหินเออนี่ไงหินโอ้หินอยู่ใกล้เอ้ย
ขี่มาถวายให้หวานนะทุกคน
มีบล็อกเจลลี่ด้วยเดี๋ยวเราจะเอาแบบว่าไปทำเยลลี่กินกันนะคะทุกคน
มันมีตัวอะไรมั่งนะ มีตัวอะไรมั่งนะ
ก็คือเยลลี่หมีนั่นเองน่ากินน่ากิน ซึ่งหวานชอบนะเยลลี่หมีเพราะมันน่ารักแล้วก็เขาเรียก่ว่าอะไรอ่ะ
เอ้ย ขี ปลาปักเป้า
มันหลอดอาหารขึ้นเร็วด้วยทุกคนแบบสมมุติใช่ไหมเราหิวอยู่แล้วเรากินมันก็ขึ้นประมาณ
<laughs>
2หลอดหรือว่าหลอดครึ่งเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมเราหิวอยู่แล้วเรากินมันก็ขึ้น
โอ้ต่อพูดเสียงดังๆเมื่อกี้โคตรฮา
คนแต่ว่าตอนนี้เรามาขุดดินกันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่
โคตรฮาโคตรฮาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เรามาขุดหินกันก่อนดีกว่าทุกคน
เอาตาย
นี่เราจะทำอุปกรณ์ก่อนนะคะเราค่อยจะไปทำแบบว่าสร้างบ้านกันซึ่งแถวนี้เนี่ยมันมีทำเลดีๆมากเลยทุกคนแบบว่าเป็นทะเล
ขอโทษ ขอโทษจะปักเป้าขอโทษนะ ไหนอะ ดียังไง
แล้วก็เป็นป่าซึ่งมันดูอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยทุกคน
อ๋อ อุดมสมบูรณ์
นี่งั้นตอนนี้จะมาทำที่ตัดไม้
ยังไม่ได้ช่วยแฟนเลยอะอยู่ไหนเนี่ย
ที่ตัดไม้หินกันก่อนแล้วกันทุกคน อันนี้แล้วก็ที่ตัดไม้เขานี้ป่ะนะอ๋อนี่ไงทุกคนไม่ได้ข้ามนานมันก็เลยงงๆอยู่ว่ามันคืออะไรยังไง
นี่ผมจะให้เครื่อง
นะขอกินก่อนแล้วกันกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ประตูมิติ มันคือเครื่องประตูมิติทุกคนนี่ผมให้หวานไปแล้ว
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย
นะครับ
อุ้ยอะไรเนี่ย gravity gun คืออะไรอ่ะเฮ้ย
ปืนแรงโน้มถ่วงนะครับ
อะไรเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยเจ๋งว่ะ
มันมาจากฟ้า
เฮ้ยทุกคนดูสิหวานสามารถบังคับแบบว่าพวกบล็อกดินได้ด้วย
เดี๋ยวผมจะอารมณ์แบบว่าผมจะมาจากมิตินะกันทุกคนผมจะมาจากมิตินะครับ
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยทุกคน ถ้าเรา
แล้วก็
บังคับแบบว่าบล็อกดินได้งั้นแปลว่าอย่างอื่นเราก็ต้องบังคับได้สิไหนัดูสิ
อารมณ์แบบว่าโอ้ยฉันกำล งหลงทางฉันทำปืนของฉันหาย
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยทุกคนเอ๊ะหวานรู้วิธีว่าสร้างบ้านแบบง่ายๆแล้วทุกคนไม่ต้องไปวางเองให้มันเหนื่อยแค่เราแบบว่าไปเอาต้นไม้แล้วก็แบบมาวางไว้ทุกคนโคตรดีไหนดูซิเราจะสามารถบังคับเจ้าป่าได้หรือเปล่า
นี่ครับนี่คือประตูมิติที่ผมจะออกมานะครับ เรารอพี่หวานเห็นก่อนละกันแล้วผมก็จะ กลับมานะครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เจ้าป่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่หวานเห็นแล้ว
เฮ้ยนั่นมันประตูนรกนี่อุ้ยน่ากลัวใครมาสร้างแถวนี้เนี่ยหรือว่าหวานไม่ได้สังเกตทุกคนเพราะว่ามาตอนแรกหวานก็เดินไปที่ต้นไม้เลยอ่ะหวานไม่รู้ว่ามันมีอยู่แล้วหรือเปล่าเอ้ยใครอ่ะ
นี่ นี่ทำเป็นโผล่ทำเป็นโผล่ ทำเป็นโผล่ทำเป็นโผล่ หวานเห็นหรือเปล่า
ใครอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ 4GaNZe เฮ้ยเดี๋ยว 4GaNZe มันเราไม่ใช่หรอแล้วยายนั่นคือใครอ่ะ
มีใครอยู่ไหม
แถมมาร้องไห้ฮือๆด้วยออกมาจากประตูนรกด้วยมีใครอยู่ไหม
<laughs>
ไม่มีแล้วกันทุกคนแอบก่อนแอบไม่มีใครเห็นหรอก
ช่วยด้วย
ทุกคนคิดว่ามีใครเห็นไหมช่วยด้วยช่วยอะไรวะคนมันต้องเป็นแบบว่าเราจากโลกคู่ขนานแน่เลยอะแต่ว่ามันจะอันตรายหรือเปล่าเราดูสังเกตการไปก่อนแล้วกันทุกคนเรายังไม่มั่นใจว่ามันเป็นตัวดีหรือเปล่า
<laughs>
แต่มันเหมือนเราเปียบเลยอะทุกคนเหมือนเราเปียบเลยอะแย่แน่ๆ
แย่แน่ๆ ฉันทำ ปืน
แย่อะไรอะทุกคนแต่มันเหมือนเรามากมากมากๆเลยอะแค่ผมสีผมชุดอะไรคือเหมือนคือใช่เลยอะฉันทำปืนของคุณพ่อหายปืนเหรอปืนนี่แน่ๆเลยเฮ้ยแล้วมันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยแล้วปืนของพ่อเขาเหรอเนี่ยแล้วไหนดูสิ
ของ คุณพ่อ หาย งั้นต้องพาสัตว์
เขาพูดว่าทำปืนของคุณพ่อหาย
ไปวิจัย
เราควรเข้าไปทักเขาดีไหมอะฉันต้องพาสัตว์ไปวิจัย เอ้าอุ้ยทุกคนเหมือนเขาเป็นคนจากโลกอีกโลกนึงเหรอแล้วเขาแบบมาเอาสัตว์จากโลกนี้ไปอ่ะเฮ้ยเหมือนเขาแบบมาหาของทดลองเลยเฮ้ยทุกคนถ้าเราออกไปทักเขาบอกว่านี่ใช่ปืนพ่อเธอหรือเปล่าเขาจะจับเราไปทดลองไหมเนี่ย
นี่ ใครน่ะ ใครน่ะ
เฮ้ยใครน่ะอ้าวชิบหายแล้วเขาเห็นเราไม่เห็นเราทุกคนหลบก้มหน้าไว้เขาไม่รู้หรอก เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะออกมานะออกก็ได้ครับอย่าทำอะไรผมเลยครับคนถ้าเราไม่ออกไปดีๆเขาจะต้องยิงปืนเลเซอร์ใส่เราแน่เลยอะ
ออกมานะ เดี๋ยว เธอเป็นใคร
เดี๋ยวเธอเป็นใครฉันต้องถามเธอมากกว่าว่าเธอเป็นใครเธอเป็นตัวปลอมใช่ไหม
เอเลี่ยนเหรอ ทำไมเธอเหมือนฉัน
เอเลี่ยนเหรอโอ้โหนี่เธอกล้ามาถามคนที่แบบว่าอยู่โลกนอกแล้วคนที่แบบออกมาจากประตูอย่างเธอกล้ามาถามฉันเหรอว่าฉันเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าทำไมเธอเหมือนฉันฉันก็ไม่รู้เอ้ย
เธอชื่ออะไร
หรือว่า หรือว่าหรือว่าหรือว่า เราเป็นแฝดที่พลัดพราก เธอชื่ออะไรฉันชื่อน้ำหวานแล้วก็ชื่อโฟเกนซี่ด้วยคืออีกชื่อหนึ่งของฉันอู้ทุกคนโคตรเหมือนน่ะ
ไม่นะ ฉันมี ไม่นะพ่อฉันมีลูกคนเดียว
What the fuck โคตรเหมือน เนี่ยเป็นแฝดที่พลัดพรากหรือเปล่าเนี่ยไม่นะพ่อฉันมีลูกคนเดียวอ้าว
ฉันชื่อขวาน
เอิม นั่นสิแม่ฉันก็มีลูกคนเดียวเหมือนกันฉันคือขวานขวานที่หมายถึงอันนี้หรือเปล่าขวานนี่เหรอฉันชื่อ
ขวาน
ขวานก็อันนี้ก็ขวานเหมือนกัน แต่ฉันชื่อหวานนะสิ เออช่างมันเถอะแต่ว่าก๊อปเธอนั่นแหละก๊อปฉันฉันน่ะเป็นคนจากโลกนี้แท้ๆเธอน่ะเป็นไอ้ตัวประหลาดที่ออกมาจากประตูนั่นเธอเป็นเอเลี่ยนแน่ๆเลยอะเธอจับคนอื่นไปวิจัยใช่ไหมฮะ
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะเอาทำไมเขาดูจบง่ายจังเลยทุกคนก็
เจอปืน
ช่างมันเถอะเอาเป็นว่า
ของฉันบ้างไหม
เจอปืนของฉันบ้างไหมอ้าวชิบหายแล้วทุกคนปืนแบบไหนอ่ะฉันไม่รู้อ่ะมันเป็นปืนแบบไหนหรอ
<laughs> ปืนแรงโน้มถ่วงอะ
ถ้าแบบเธอช่วยแบบบอกลักษณะแล้วก็แบบพลังของมันอะไรเงี้ยฉัน
ควบ คุมวัตถุ
ก็จะช่วยได้อยู่หรอกปืนแรงโน้มถ่วงอ่ะแรงโน้มถ่วงอ่ะควบคุมวัตถุได้
ได้
สีอะไรสีอะไร
สีฟ้า <laughs> อยู่ที่แขนนั่นแหละจะโกหกทำไม
สีฟ้า คนตรงเป๊ะเลยนี่หว่าทุกคนเขาเป็นเจ้าของจริงๆเหรอวะ <laughs>
ไหนๆก็มา
แล้ว
ละ
ทำไมมันถึงหายล่ะ
พาไปล่าสัตว์หน่อย
ไหนๆก็มาละพาไปล่าสัตว์หน่อยล่าสัตว์เหรอก็สัตว์ก็อยู่ตรงนั้นไงฉันต้องเอาไปทดลองทดลองอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเธอจะไปทำการแบบขู่ฆ่ามันแล้วก็แบบจับมันไปทดลองแบบแปลกๆอะไรเงี้ย
ฉันต้องเอาไปทดลอง ไม่ ยุคที่ฉัน
เฮ้ยนี่เธอทำการแบบเขาเรียกว่าทารุณกรรมสัตว์นะเนี่ยจะแจ้งตำรวจ
อยู่ คือ พ.
นี่ทุกคนทำไมเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวขนาดนี้เนี่ยทุกคน
ศ. 3000
เฮ้ย ไม่ยุคที่ฉันอยู่คือพศ3000
พวก สัตว์ ในยุคนี้
โอ้ โห3,000นี่มัน 2022 โอ้ยทุกคนนี่เขามาจากโลกอนาคตงั้นเหรอ
สูญ พันธุ์ ไปหมดแล้ว
แล้วเราเป็นใครเป็นเขาจากอดีตหรือเปล่าเนี่ยพวกสัตว์ในยุคนี้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว
ฉันต้องเอา ไปวิจัย
อ๋อ ต้องเอาไปวิจัยอ๋อโอเคงั้นก็ตามฉันมาแล้วกันถ้ามันไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์ฉันก็ช่วยได้อยู่หรอกแต่ว่าเอาไปแบบตรวจหาเซลล์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าแล้วก็ไปสร้างในอีกแบบในอีกโลกของเธออะไรเงี้ยนี่
เธอ
คือไข่ไก่ เธอว่าอ๋อแล้วนี่ก็คือม้าแล้วนั่นก็คือไก่โอ๊ยโอ๊ยอะไรคืออะไรอ่ะอ๋อมันคืออานม้าเหรออ๋อเอ้ยเจ๋งอ่ะเอ้ยนี่เธอมีอานม้าคนที่ไหนเขาพกอานม้าพกพาไปเรื่อยวะฉันขอถามหน่อยเถอะเจ้าตัวนี้ยังมีอยู่อ๋อ
เจ้าตัวนี้ยังมีอยู่
มันคือม้าอ๋อก็คือม้าในปี 3000ก็ยังมีอยู่
ไม่ ตัวขาวๆ
ไม่ตัวขาวๆอ๋อไก่
ไอตัวที่ขี่ไม่รู้ชื่ออะไร
อ๋อหมายถึงไก่ก็นึกว่าอะไรเขาเรียกว่าไก่
ไก่อะไร
ไอตัวขี่ไม่รู้ชื่ออะไรไก่อะไรมันคือไก่
มันชื่อ
ไก่อะไรวะไก่ป่ามันคือไก่ป่ามันจะเป็นตัวเล็กๆที่ไก่ไก่ไม่ใช่ไก่อ๋อแล้วตัวที่เราขี่ก็คือม้า
ไก่ หรอ นึก ว่าไก่
เหรอใช่ใช่
อ๋อมา
นึกว่าไก่อ้อม้า
นึกว่ายีราฟ
มันคือไก่นึกว่ายีราฟไม่ใช่ยีราฟมันจะคอยาวๆอ่ะเธอไม่เคยได้ยินเหรอยีราฟคอยาวอ่ะ
ไม่เคย
มาเดี๋ยวฉันจะพาไปล่าสัตว์อีกแล้วกันไม่เคยนี่เธอเกิดปีไหนวะเนี่ยถึงจะอยู่ปี3000ก็เถอะแต่เธอจะไม่รู้ขนาดนั้นเลยเหรอมันน่าจะแปลกเกินไปนะ
หิวจัง
แล้วเธอรู้หรือเปล่าเนี่ยไอ้ต้นสีน้ำตาลเขียวๆนี่คืออะไรเนี่ยจังอ๋อฉันมีข้าวโพดอยู่อ่ะเอาไหมอ่ะข้าวโพดต้นไม้เหรอใช่ใช่ฉันว่าถ้าเธอไม่รู้ก็แปลกแล้วแหละ
ต้นไม้หรอ นี่คืออะไร
เพราะว่าในยุคของเธอมันจะต้องมีบ้างแล้วแหละ
เหลืองเหลืองขี้หรอ
หรอนี่คืออะไรเหลืองๆขี้เหรอมันคือข้าวโพดเธอลองกินดูสิมันจะหวานๆอ่ะ
อร่อยอยู่นะ
มันเป็นอาหารที่สามารถกินแบบว่าคลายหิวได้อร่อยอยู่นะใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฉันไปหาดูแล้วกันว่ามีสัตว์อะไรแถวนี้บ้างหรือเปล่า
ตอนนี้ในห้างโลกของฉัน
อื ม เฮ้ยทุกคนเราจะมาเอาชีวิตรอดสร้างบ้านสรุปได้มาเป็นแบบไกด์นำทางซะงั้น
เต็ม ไปด้วยอาหารอร่อย
ตอนนี้ในห้างโลกของฉันเต็มไปด้วยอาหารอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
แหมโลกนี้ก็อร่อยเหมือนกันนั่นแหละนี่รีบมาตรงนี้เร็ว
ไม่ว่าจะเป็น
เดี๋ยวสัตว์มันจะหายไปก่อนนะ
ซาซิมิหมา
ไม่ว่าจะเป็นชาชิมิชาชิมิหมาหมาน่ะเหรอเธอกินหมาด้วยเหรอโอ้ไม่นะแม่สาวกินหมาถึงเธอจะหน้าตาเหมือนฉันก็เถอะแต่ฉันคงรับไม่ได้ถ้าเห็นตัวเองกินหมานะแซ่บๆโอ้โหนี่อันนี้คือหนูฉันว่าเธอน่าจะรู้จักนะเพราะว่าในพวกวิจัยหรือทดลองเขาน่าจะรู้จักหนู
ใช่แซ่บๆน่ากินจัง
ย่างกินอย่างนี้เลยเหรอนี่เราให้ข้าวโพดเขายังไม่พออีกเหรอ
สมัยนี้ ซอยจุกัน
คือโลกของเธอมันไม่รู้จักหนูเหรอพวกนักวิจัยเขาต้องใช้หนูอยู่แล้วไม่ใช่เหรอสมัยนี้ซอยจุกันซอยจุก็คือกินดิบๆอะนะ
<laughs>
ฉันว่ามันไม่ควรนะเพราะว่ามันน่าจะมีพยาธิเยอะแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยแหละใช่มันก็โอเคขวานงั้นเราก็ไปไหนดีอะตอนนี้มันยังไม่มืดเลยอะถ้าตอนมืดมันจะมีสัตว์ประหลาดออกมาที่ชื่อว่ามอนไม่ใช่ชื่อมันจะจัดอยู่ในหมวดแบบว่า
ใช่
monster อะ
กินได้ไหม
มันจะมีพวกซอมบี้ skeleton ซึ่งเป็นแบบพวกกระดูกแบบกระดูกเดินได้อะได้ไหมไม่ได้ไม่ได้มันเป็นแบบว่าสัตว์เตี้ยนมันไม่ใช่สัตว์มันคือสิ่งมีชีวิตที่อันตรายมากอ๋อนี่ไงพอพูดก็แบบมืดเลยอ๋อตอนนี้มีวัวด้วยเดี๋ยวฉันขอขึ้นไปก่อนตรงนี้มีวัวด้วยตามมาตามมาเธอรู้จักหรือเปล่าวัวมันให้ทั้งนมแล้วก็ให้ทั้งเนื้อด้วยแล้วก็ให้ทั้งหนังด้วยเฮ้ยขึ้นยากจังวะ
อุ๊ย ไหนวัว เคย ฉันชอบกินไข่
เคยนี่ไงแล้วก็มีแกะด้วยฉันชอบกินไข่ไข่อะไรวะวัวมันไม่ได้ออกลูกเป็นไข่ซะหน่อย
ไข่วัว
อ๋อนี่ไง monster มันเกิดแล้ว ไข่วัว
ยุคฉัน
อีทำไมเธอกินอะไรแปลกๆจังเลยอะ
วัวไข่ได้
อ่ะมานี่ละกันตรงนี้มันคือซอมบี้เธอเห็นไหมเธอห้ามโดนมันกัดเด็ดขาดนะ
<laughs> กินได้ไหม
ยุคฉันวัวไข่ได้กินได้ไหมกินไม่ได้อันนี้กินไม่โอ้ no แม่สาวกินหมาและแม่สาวกินซอมบี้นั่นไงมันเกิดมาอีกตัวแล้ว
กลับดีกว่าน่าเบื่อ
อุ้ยกลับดีกว่าน่าเชื่อน่าเบื่อโอเคก็แล้วแต่เธอเธอบอกว่าปืนเธอเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้า
<laughs>
เอาแล้วปืนล่ะปืนเธออยู่นี่อะไรวะมาตามหาปืนแต่สุดท้ายบอกเบื่อแล้วก็กลับไป
เฮ้ยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับจากที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
ช่างเถอะทุกคน งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืม